หนูอะที่หนูชวนได้ตลอดเวลา ก็ซาร่าไง
ซาร่า
มันชอบเหมือนกัน
มันก็ทำได้มันก็ชอบ
พอเห็นว่าหนูมีสว่านเอาแล้ว เธอซื้อที่ไหนอะ หนูก็พาไปซื้อแบบเดียวกันมีคนละชุด
น้องมิ้นเนี่ยทำช่อง YouTube ด้วย
จริง ๆ หนูทำ YouTube อะมาตั้งแต่ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะคะ
โอ้ทำมานานแล้ว
ทำมานานแล้วแต่ว่าหนู
Smashing Crazy Price ลดสูงสุด 50% 1-5 ธันวาคม 2564 นมตราหมี 12 กระป๋อง 2 แพ็ค 235 บาท และที่ท็อปส์เดลี่กับ Family Mart 6 กระป๋อง 59 บาท โอวัลติน 3 in 1 18 ซอง 95 บาท และที่ Family Mart 5 ซอง 30 บาท และดาวนี่สูตรเข้มข้น 99 บาท ที่ท็อป Family Mart ทุกสาขา และท็อปออนไลน์
ไฟต้องแรง อุณหภูมิต้องได้
TT Gas ยินดีให้บริการครับ
ไฟแรงเต็ม max แถมยังสะสมแต้มได้อีก
ก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็ม max
T Plus เปิดประสบการณ์ใหม่ของชาอูหลง หอมนุ่มสดชื่น ผลิตจากใบชาแท้ มี OTPP สิ่งดีๆ จากชาอูหลง สบายๆ ได้ทุกวัน ชาอูหลง T Plus สูตรไม่มีน้ำตาล และสูตรกลมกล่อม
ตอนเช้าคือเวลาที่ผิวดูดีที่สุด แต่ระหว่างวันผิวค่อยๆ สูญเสียความเด้งฟู ลองนี่เลย คอลลาเจนขนาดเล็กสามารถซึมลึกลงสู่ผิว ใหม่โอเลผสานคอลลาเจนเปปไทด์ ให้ผิวดูเด้งอิ่มฟูยาวนานตลอดวัน
การฝึกไปห้องน้ำเองช่วยป้องกันการติดเตียง แต่ก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมบนเตียง พอดีขึ้นฝึกไปห้องน้ำเองไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก ยืดหยุ่น2เท่า ใส่เองง่าย ป้องกันการรั่วซึมไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก
ทนกระแสไม่ไหว ดาราตัวประกอบขับเบนซ์เหลืองปาดขวาหน้ารถเก๋งย่านสุทธิสาร เตรียมเข้าวัดปฏิบัติธรรม ชาวบ้านวอนเปิดสัญญาณไฟจราจรเพิ่ม แก้ปัญหารถเฉี่ยวชน ติดตามในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ 11:20 น.
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
เติมเต็มมนต์เสน่ห์แห่งอาหารไทยด้วยกะทิแท้100%คั้นทันทีจากมะพร้าวเนื้อขาวแน่น เพื่อให้ได้น้ำกะทิเข้มข้น หอม มัน บรรจุด้วยเทคโนโลยีทันสมัย คงความหอมให้ยาวนานกะทิขวดชาวเกาะหัวใจแห่งความอร่อยของทุกครัวเรือน กะทิชาวเกาะกะทิแท้100%
อัมพลฟู้ด
เช้าก็แลกวิต้าตอนเย็นก็แลกวิต้าอยากดื่มแลกวิต้าที่ไร เธอก็ชงมาให้อยากดื่มแลกวิต้าที่ไร เธอก็ชงมาให้
แลกวิต้ามีประโยชน์แลกวิต้ามีโปรตีนและใยอาหาร
แลกวิต้ามีวิตามินเกลือแร่แลกวิต้ามีโอเมก้า3
แลกวิต้ามีโคเอนไซม์
แลกวิต้ามีแอลคานิทีนแลกวิต้าดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดีแลกวิต้าดื่มได้ทุกวัน
ร่างกายที่ดีมีค่ายิ่งกว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆ แลควิต้าให้โปรตีน 14 กรัม มีวิตามินเกลือแร่สูงหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีแอลคานิทีน โคลีน โคเอนไซม์คิวเทน โอเมก้า 3 ใยอาหารอีกด้วย อร่อย แลควิต้าไม่มีคอเลสเตอรอล
คลาริทิน ตัวยาลอราทาดีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตอนนี้เห็นว่าน้องมิ้นเนี่ยทำช่อง YouTube ด้วย
ค่ะ หลักๆ หนูก็ cover เพลง